สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub.com นะครับ วันนี้ผมจะมาปั่นน้ำผักผลไม้ด้วยเครื่อง OZEN ระบบสูญญากาศนะครับ วันนี้จะแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับให้ท่านนำไปใช้กันนะครับสำหรับผักผลไม้วันนี้ที่ผมจะนำมาปั่นเนี่ย ก็จะประกอบด้วยดังนี้นะครับ ก็คือแก้วมังกรนะครับ ใส่แก้วมังกรแล้วจะทำให้ช่วยอิ่มทนเพิ่มขึ้นมีไฟเบอร์ด้วยนะครับลำดับถัดมาก็เป็นองุ่นเขียวนะครับสรรพคุณองุ่นเขียวเนี่ยสามารถป้องกันมะเร็งต่างๆได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ กระเพาะปัสสาวะ ต่อมลูกหมาก เต้านม หรือว่าป้องกันโรคหลอดเลือด แล้วก็ระบบประสาทด้วยนะครับ โอ้สรรพคุณเยอะแยะจริงๆนะครับ ลำดับถัดมาเป็นผักสลัดคอสเขียวนะครับ ผักสลัดคอสเขียวเนี่ยคุณสมบัติเด่นๆ คือป้องกันโรคโลหิตจางนะครับ แล้วก็ผักสลัด green oak นะครับ green oak เนี่ยช่วยบำรุงสายตานะครับ ช่วยสร้างเม็ดเลือดด้วยนะครับ แล้วก็ใบบัวบก ใบบัวบกนี่ไม่ต้องกล่าวถึงสรรพคุณเลยนะครับ ใบบัวบกนี่ช่วยลดความดันด้วยนะครับ ช่วยทำให้เส้นเลือดขอดเนี่ยจางหายไปนะครับ ช่วยสมานแผลขับพิษร้อน แล้วก็ช่วยบำรุงสมองด้วยนะครับ คราวนี้ celery ครับ celery เนี่ยเขาช่วยลดความดัน แล้วก็มีโซเดียมต่ำนะครับ คนที่เป็นโรคไตเนี่ยสามารถทานได้โดยไม่ต้องกังวลนะครับ ช่วยล้างพิษนะครับ แล้วก็ป้องกันการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะในกรณีท่านสุภาพสตรีนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูว่า สุดท้ายลืมไปครับ สุดท้ายเป็นน้ำผักผลไม้แยกกากสกัดเย็นนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีเครื่องแยกกากสกัดเย็น ผมแนะนำว่าใช้น้ำเปล่าแทนได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ใช้ น้ำแยกกากสกัดเย็นเนี่ยในที่นี้ผมจะใช้แอปเปิลเขียวผสมกับพวก ขมิ้นขิงเล็กน้อย มันจะทำให้รสชาติดีมากยิ่งขึ้นกว่าใช้น้ำเปล่าเลยนะครับ สำหรับผักต่างๆที่ผมเตรียมมาครั้งนี้ก็จะมีพวกเนื้อนิ่มนะครับ อย่างเนื้อนิ่มอย่างแก้วมังกรแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆสักหน่อยนะครับ ส่วนองุ่นก็ไม่ต้องทำอะไรก็เด็ดเป็นลูกๆได้เลยนะครับ อย่างผักสลัดกับ สลัดคอสกับ green oak เนี่ยฮะเขาเป็นผักที่เส้นใยไม่เหนียวมากก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ใบบัวบกก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะเป็นฝอยๆอยู่แล้วไม่ต้องหั่นนะครับ คราวนี้มาถึง celery เป็นผักที่ค่อนข้างจะมีเส้นใยเหนียวสักหน่อยนะครับ ถ้าเผื่อผักที่มีเส้นใยเหนียวสักหน่อยเนี่ยผมแนะนำให้หั่นเป็นท่อนๆชิ้นๆนะครับ ก็จะทำให้เครื่องเขาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวลำดับถัดไปเนี่ยเราจะมาดูว่า เราจะใส่ อะไรก่อนหลังในโถปั่นนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อครับ ก็มาถึงที่เราจะลำเลียงผักผลไม้เนี่ยใส่ไปในโถปั่นสุญญากาศนะครับ ผมแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเราใส่ผักผลไม้ลงในโถปั่นสุญญากาศเนี่ยเราพิจารณาว่า อะไรที่เนื้อนิ่มน้ำเยอะใส่ก่อน ในนี้ผมว่าแก้วมังกร เนื้อนิ่มน้ำเยอะนะครับ ผมใส่ลงไปก่อนเลยครับ ลำดับถัดมาเนี่ยองุ่นเนื้อนิ่มน้ำเยอะเหมือนกันครับ ใส่ลงไปเลยครับ สาเหตุที่เราใส่ผักผลไม้เนื้อนิ่มแล้วก็น้ำเยอะเนี่ยเพราะอย่างนี้ครับ เวลาเครื่องปั่นเขาทำงาน ใบมีดอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับเขาจะปั่นพวกนี้ให้เป็นน้ำแล้วก็จะดึงผักต่างๆที่อยู่ด้านบนลงไปนะครับลำดับถัดไปก็ผักสลัดเลยครับ เวลาใส่เนี่ยก็สามารถใช้มือกดค่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้เขาฟูขึ้นมานะครับ ก็ผักสลัดเราก็ใส่ลงไปครับ ต่อไปก็เป็นใบบัวบกนะครับ ใบบัวบกนี่ของดีราคาถูกนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น celery ครับ celery นะครับ สำหรับที่ข้างโถปั่นเนี่ยนะครับ ที่ข้างโถปั่นก็จะมีขีดนะครับ จะมีขีดบนเนี่ยครับ ห้ามเติมน้ำเกินขีดบนนี่ครับ แต่ถ้าผักผลไม้เลยขึ้นมาหน่อยไม่เป็นไรนะครับ สาเหตุที่เขาห้ามเติมน้ำผลไม้เกินขีดบน เพราะว่าเวลาเครื่องในเขาดูดอากาศข้างในเป็นสุญญากาศน้ำจะฟูขึ้นมา อาจจะวิ่งเข้าไปในตัวเครื่องได้นะครับ เพราะฉะนั้นห้ามเกินขีดนี้นะครับ สำหรับผมอะ ผมก็ ชอบสุขภาพดีและอร่อยด้วยครับ ผมก็ใช้น้ำผลไม้แยกกาก ก็เติมลงไปนะครับ ผมจะชอบอะไรที่ ใสๆหน่อยนะครับ ใสๆหน่อย เพราะฉะนั้น ไม่พอครับ ต้องเติมพอทุ่มๆเลยนะครับ เติมพอทุ่มๆ แต่ก็ต้องสังเกตนะครับ อย่าให้เขาเลยขีดนะครับ เลยขีดเลยนะครับ สังเกตดูไม่เลยขีดเลยครับ โอเคครับ สำหรับท่านที่ชอบสูตรหนืดๆข้นๆก็1 ใน 3นะครับ แต่ห้ามต่ำกว่าจุดกลมๆตรงนี้นะครับ ไม่ได้นะต้องเลยจุดกลมๆตรงนี้ขึ้นมานะครับ ต่ำกว่าใบมีดน้ำผักผลไม้ต่ำกว่านี้เขาจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ แต่ผมว่าง่ายที่สุดคือ ใส่ อย่าให้เกินขีดนี้ครับ แล้วผักก็เลยขึ้นมานิดหน่อยไม่เป็นไร รับรองอร่อยแน่นอนครับ แล้วเราก็ปิดฝาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยนะครับ หลังจากที่เราลำเลียงผักผลไม้ใส่ไปในโถปั่นสูญญากาศแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาโถปั่นเนี่ยไปติดตั้งกับตัวเครื่องนะครับ วิธีการเราก็เปิดฝาตรงนี้ขึ้นมานะครับ ที่ตัวเครื่องจะมีสังเกตว่าลูกกุญแจปลดล็อกกับลูกกุญแจล็อกนะครับ วิธีการง่ายๆเราก็คือเอาโถเนี่ยครับตรงมือจับนะครับไปอยู่ที่กุญแจปลดล็อก แล้วก็หมุนมาที่กุญแจล็อกนะครับ แล้วเราก็ปิดฝานะครับ เครื่อง OZEN มีความปลอดภัยมากนะครับ ถ้าเปิดไม่ปิดฝาตรงนี้ เครื่องไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น มีเด็กเล็กๆจะเอามือแหย่ลงไปอะไรเนี่ย ไม่มีโอกาสเลย safety มากนะครับสำหรับผมในครั้งนี้ผมจะใช้โหมด auto นะครับ เปิดเครื่องก่อนครับ พอเราเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย dashboard ตรงนี้ก็คือจะมีสัญญาณไฟขึ้นนะครับ ผมจะใช้โหมด auto ก็คือปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ วิธีการก็คือพอเรากดไปปุ๊บเนี่ยก็จะทำงาน 3 หน้าที่คือดูดอากาศทิ้งไป แล้วก็ปั่น แบบคลุกเคล้าผักผลไม้ แล้วสุดท้ายก็คือปั่นจริงจนเสร็จแล้วก็ ตัดการทำงานโดยอัตโนมัติเลยครับ เราจะเริ่ม แบบ auto กันเลยนะครับ เขาก็จะดูดอากาศที่อยู่ข้างในนะครับ ออกดูดทิ้งออกไปนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ให้เติมน้ำเกินเนี่ย เนื่องจากว่าเวลาเขาดูดอากาศแล้วข้างในเป็นสุญญากาศเนี่ย น้ำเขาจะยกตัวขึ้นมานะครับ ถ้าเราใส่เยอะๆโอกาสที่จะวิ่งเข้าไปในตัวเครื่องแล้วอาจจะเกิดความเสียหายให้กับตัวเครื่องได้นะครับ สำหรับเครื่อง OZEN เนี่ยครับ 950 วัตต์ หมุนด้วยประมาณ 27,000 รอบนะครับ สาเหตุที่โรงงานเขาทำสเปคนี้ออกมา เขาบอกว่าสเปคเนี้ย ขนาดเนี้ยมันสามารถรักษาวิตามินและเอนไซม์ในผักผลไม้ได้สูงสุดนะครับ การที่ใช้แรงม้าสูงๆ หรือว่ารอบสูงๆเนี่ยครับ มันจะเกิดความร้อนและจะเกิดออกซิเดชันได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการดูดอากาศนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ต่อไปปั่นแบบกวนๆแล้วครับ ปั่นจริงแล้วนะครับ หลังจากเขาปั่นเสร็จเรียบร้อยก็หยุดโดยอัตโนมัตินะครับ คราวนี้ เราก็จะเอา โถปั่นออกจากตัวเครื่องวิธีการลำดับแรกก็คือเราต้องมา ดึงวาล์วสูญญากาศตรงนี้นิดหนึ่งแล้วฝานี้ก็จะเปิดง่ายนะครับ ลำดับที่2ก็คือเราก็หมุนเข้าไปกลับไปที่เดิมแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ คราวนี้ในส่วนของฝาปิด เนี่ยเราเปิดไม่ได้เพราะข้างในเป็นสูญญากาศนะครับวิธีการก็คือให้ดึงวาล์วตรงนี้เบาๆนะครับดึง 20% ให้อากาศเข้าเห็นไหมฮะพออากาศเข้าปุ๊บเนี่ย น้ำผักผลไม้ข้างในจะยุบตัวลงทันทีนะครับคราวนี้เราก็เปิดออกมาได้แล้วนะครับ โอ้จะเห็นว่า เขาแทบ ไม่มีฟองอากาศเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของระบบสูญญากาศคือไม่ทำลายวิตามินและเอนไซม์ในผักผลไม้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะดื่มเลยนะครับ เราก็นำแก้วนะครับ รินแล้วก็เสิร์ฟได้เลย อันนี้ปั่นสดๆเลยนะครับ นะครับ ถ้าเรายังไม่ดื่มทันทีนะครับ โอเซนจะมีเหยือกสำหรับ เก็บน้ำผักผลไม้ที่เราปั่นเรียบร้อยที่ตัวเหยือกก็จะมีปุ่ม minimum maximum นะครับก็ห้ามใส่น้ำปั่นเกินปุ่ม maximum นะครับ เราก็เทน้ำปั่นที่เรายังไม่ได้ดื่ม เทลงไปครับ ครับ เสร็จแล้วก็เอาฝามาปิด แล้วก็มาทำสูญญากาศได้นะครับก็เปิดเครื่อง แล้วเราก็วางเขาลงไป แล้วก็ปิดเครื่อง พอเราใส่เหยือกสำหรับทำสูญญากาศ เครื่องจะรู้เลยว่าอันนี้เป็นเหยือกสูญญากาศไม่ใช่โถปั่นเพราะฉะนั้นไฟจะติดดวงเดียว เราก็กดแล้วก็ทำให้ตัวเหยือกเป็นสูญญากาศได้เลยครับ อันนี้เขาดูดอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเราก็ต้องเปิดฝาข้างบนนิดนึงนะครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการเก็บน้ำผักผลไม้ที่ ดีมากๆนะครับเพราะว่าอากาศเนี่ยจะเป็นตัวทำลายวิตามินและเอนไซม์ในน้ำผักผลไม้นะครับเป็นตัวทำให้เกิดออกซิเดชันนะครับอันนี้เราสามารถพกไปที่ทำงานได้หรือว่าแช่ตู้เย็นเก็บไว้ทานตอนเย็นๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ทริคเล็กๆน้อยๆในการใช้เครื่องปั่น ระบบสูญญากาศยี่ห้อโอเซนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ